สวัสดีครับ นี่คือ insight News น่ารักมาก แอฟ ทักษอรซึ้ง โมเมนต์เลิกงานกลับถึงบ้าน เจอเซอร์ไพรส์จากคนสำคัญ นั่นก็คือลูกสาวน้องปีใหม่ เพราะสาวน้อยนำกระทงเล็กๆ มาวางไว้ให้คุณแม่ และซ่อนกระดาษโน้ตเขียนบอกรักคุณแม่ไว้อีกด้วย ลุยงานแทบทุกวันเกือบจะไม่ได้พักผ่อนกันเลยสำหรับนางเอกสายหวานอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่เดินสายทำงานแบบรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกร ละคร พรีเซนเตอร์ต่างๆ ออกอีเวนต์ใดๆ ก็จ่อแถวเรียงคิวมาเพียบ แต่เธอก็มีกำลังใจให้ดีๆ อยู่ไม่ห่างก็คือ น้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งนั่นเอง ล่าสุด 27 พฤศจิกายนในวันลอยกระทงที่ผ่านมา สาวแอฟก็ยังคงเดินหน้าทำงานไม่พัก เธอได้ออกมาเผยกิจวัตรประจำวันผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว @แอฟทักษอร ที่มีผู้ติดตามกว่า 6.1 ล้านคน โดยเป็นช่วงเวลาที่กำลังทำงานอยู่ ทานข้าว จนกระทั่งเลิกงานกลับถึงบ้าน แต่งานนี้เมื่อถึงบ้านแล้ว สาวแอฟจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ ได้เห็นการเซอร์ไพรส์ของลูกสาวน้องปีใหม่ แล้วคงจะใจฟู หายเหนื่อยในทันทีอย่างแน่นอน เพราะสาวน้อยนำกระทงเล็กๆ มาวางไว้ให้คุณแม่ และซ่อนกระดาษโน้ตเขียนบอกรักคุณแม่ไว้อีกด้วย เป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากเลย ก่อนที่จะระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เลิกงานกลับบ้าน มาเจอสิ่งนี้ในคืนวันลอยกระทง ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ